โอเคครับ ก็พบกับผมอาตมาฟ้าผ่าหรือ PouNui คนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Adventure กันเหมือนเดิมนะครับ แหม ก็ ในคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้เสียงดังมากหรือแบบ จะแบบบ้าคลั่งมากนะครับ เพราะว่าผมอัดคลิปนี้ตอนมันก็ดึกแล้วนะครับ ก็ไม่สามารถเสียงดังได้เนาะ ก็วันนี้เราจะมาทำการรีวิว ตัวของ แบบขออนุญาตอ่านชื่อแป๊บนึงนะครับ <laughs> ลืม Evileye ที่ Evo แล้วนะครับ นี่ โคตรเท่ นี่นะครับก็ตามนี้เลยนี่ อย่างเท่ครับ มีเอฟเฟกต์เหมือนคริสตัลด้วย เนี่ยแบบ สีฟ้างงงงงเนี่ยโอ้โคตรเท่ โอเคครับ สวยจริงเนาะตัวนี้ จะเป็นตัวที่เขากะว่ากากที่สุดจริงหรือเปล่านะ ต้องรอไปดูรีวิวซะแล้วสิ โอเคครับสำหรับวิธีการ Evo ก็มันเหมือนกับตัวใน Overlord ตัวอื่นเลยนะครับ ก็คือการ ให้เรามาเล่นด่าน Legend Stage ของ Undead Tube อีกแล้วนะครับ ใช้สีเหลืองจากด่านแรก สิบ อัน ใช้สีแดงจากด่านสอง สิบ อัน แล้วก็ใช้สีฟ้าจากด่านสาม สิบ อันครับ นี่คือของที่ใช้ในการ Evo นั่นเอง โอเคครับผม ก็บอกวิธี Evo ไปแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับการรีวิวตัวละครก็ เราจะพาไปดูเลยนะครับ ว่าตัวนี้มันโหดหรือกากหรือยังไงกัน ทุกคนบอกว่าตัวนี้กากมากนะครับผมเลย อยากรู้ว่ากากจริงไหมครับ เราไปลองรีวิวกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในด่านของมารินฟอร์ดอีกนะครับ โอเคครับ ใช้เงินวาง Evil Eye หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ในเลเวล เจ็ดสิบ นะครับ เรามาดูสมรรถภาพของมันกัน ว่า จะกากอย่างที่พูดจริงไหม วางที่ครั้งแรก damage ในเลเวล เจ็ดสิบ เริ่มต้นอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยสามสิบแปด ความเร็วในการโจมตี เจ็ดจุดหก วินาที แล้วก็ระยะ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ การโจมตีจะเป็นการ วงเวท แล้วก็ยิงอะไรออกไปก็ไม่รู้นะครับ นี่แบบ ดูดูดูอีกทีนะครับ กลางยิงฟิวนะครับผม อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย damage เด้งไปเป็น แปดพัน หกร้อยหกสิบสาม ความเร็วการโจมตี เจ็ดจุดหก วิ แล้วก็ระยะ ยี่สิบห้าจุดศูนย์ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สองพันสองร้อย damage เด้งไปเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วิ ระยะ ยี่สิบห้าจุดหก โอเคครับ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน สามพันห้าร้อย เปลี่ยนการโจมตีเป็น แบน เบน บาเน่
ชาตินรกไอสัตว์ชิบหายมีควย
แบน เบน อะไรสักอย่างนี่แหละครับ โอเคครับ เอาไปเลย damage ขึ้นไปเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วิ ระยะ ยี่สิบหกจุดหก ครับ นี่เป็นการโจมตีแบบรูปแบบทรายแล้วมั้ง เนี่ยเหมือนจะเป็นทรายแล้วป่ะครับ เดี๋ยวดูนะ กลางวงเวทหมุน แล้วก็เป็นทราย อ้อ เฟี้ยวอยู่ โอเคครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน สี่พัน ไปเลย damage เด้งไปเป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบหก ความเร็วในการโจมตีอยู่ที่ หกจุดหก วินาที แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ครับ หมุน ขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน ครับ อัพไปเลย damage เด้งไปเป็น สามหมื่นสามพันเจ็ดสิบเก้า ความเร็วการโจมตี หกจุดหก วิ ระยะ สามสิบเอ็ดจุดเก้า ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะจ๊ะ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หกพันห้าร้อย เปลี่ยนการโจมตีเป็น Crystal Volley โอเค ลองดู ปั๊บ โอเคครับ damage เด้งขึ้นไปเป็น ห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ความเร็วการโจมตีเด้งไปเยอะเลยเป็น สิบเอ็ดจุดสาม วิ แล้วก็ระยะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ครับ รูปแบบการโจมตีเป็น Circle เอ โอ อี แบบวงใหญ่ขึ้นนะครับ นี่วงแบบนี้เลย ดูท่าการโจมตีดีกว่า อ่า เราดู ตีช้า ตีช้านะครับ ดู ฟึบ อ๋อ เหมือนยิง ยิงเวทแบบเยอะๆ คล้ายๆ แอบคล้ายๆกิลกาเมสในเฟสนะครับเนี่ย ไหนดูอีกรอบสิ ฟึบ นี่ยิงฟิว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 อย่างนี้นะ โอเค อัพขั้นต่อไปใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย damage เด้งไป หกหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ความเร็วในการโจมตี สิบจุดสี่ วินาที แล้วก็ระยะ สามสิบหกจุดสอง ครับ รูปแบบการโจมตีก็ยังเป็นแบบเดิมอยู่ไม่มีอะไรเปลี่ยน อันนี้อาจจะเป็นรูปแบบการโจมตีแบบ แบบอันสุดท้ายแล้วนะครับ ไม่น่าเปลี่ยนละ อัพขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่น ครับ ไป max แล้วนะครับขั้นนี้ max ที่อัปเกรดแปดครับ damage แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ความเร็วการโจมตี เก้าจุดสี่ วิ แล้วก็ระยะ สามสิบเจ็ดจุดสาม ครับ อื ม ไม่ตีบินนะครับแหมไม่มีคำว่าไอ้นี่นะครับ ไม่มีคำว่า flying จะเป็น จะเป็นตัวของ Wicked แล้วไป First เลยนะครับ ไม่มีตีบินเนาะก็เป็นตัวตีพื้น วงก็กลางๆนะครับ ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ใหญ่อยู่ระดับหนึ่งเนาะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรขนาดนั้น ผมรู้สึกว่าตัวมัน <laughs> ก็ ก็ เอ่อ <laughs> เอาตรงๆสำหรับผมรู้สึกว่าสะสมอะ น่าจะสะสมครับ เพราะว่า อ่า damage แปดหมื่นห้าพัน ในเวลเจ็ดสิบนะครับ คือเวลร้อยเนี่ยอาจจะเป็นแสนแสน up นะครับ แต่ damage หนึ่งแสนกับวงการโจมตีประมาณนี้ แล้วก็ cooldown ที่มันประมาณเก้าวิบวกๆเนี่ย ผมรู้สึกว่ามันมันช้าไปนะครับ ออกช้าไปหน่อยนะ damage ก็ไม่น่าแตะสองแสนนะครับ ถ้าขึ้นเวลร้อยก็น่าจะอยู่ที่แสนกลางๆ ไม่ก็แสนปลายๆอย่างมากนะครับ คิดเลยคิดว่าความเร็วการโจมตีประมาณนี้กับ damage ที่ไม่ถึงสองแสนรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มครับ วงการโจมตีก็ไม่ได้ใหญ่มากด้วยครับ รู้สึกว่าก็ มันก็มันก็ใช้ได้ skill มันก็สวยนะ แต่ผมรู้สึกว่ามีตัวอื่นที่ดีกว่าครับ เยอะเนาะ ผมรู้สึกว่ามีตัวที่ดีกว่านี้อีกเยอะครับ เป็นตัวเวทธาตุน้ำนะครับ ระยะ สามจุดเจ็ดจุดสาม วางได้กี่ตัวเราลองมาวางกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า วางได้ห้าตัวเลยนะครับ ก็ เออ ข้อดีมันก็คือ เนี่ยมันตีหลายฮิตเนี่ย สอง สาม มันตีหลายฮิตเนี่ย ข้อดีมันกับวางได้หลายตัวเนี่ย อันนี้เป็นข้อดีหลักของมันเลยครับ แป๊บนึงนะครับ มันมีเงินสองแสนเรามาดูว่ามันใช้เงินวางเยอะไหม สองแสน อัพแม็กหนึ่งตัวใช้แค่สี่หมื่นนะครับ อ๋อ ผมรู้สึกว่าผมเริ่มเห็นข้อดีของมันละ อ่า มันก็มีข้อดีของมันอยู่นะครับ มันใช้เงินน้อยมากเลย มันสี่หมื่นอัพตัน สี่หมื่นบาทอัพตันได้เลยนะ ก็ อืม ก็ใช้เงินน้อยนะ ไม่เยอะ ไม่เยอะ นะครับ ใช้เงินน้อย ใช้เงินน้อย ข้อดีของมันก็ โอเค ประมาณนี้แหละครับ ข้อดีของมันก็จะมีการใช้เงินอัพน้อย แล้วก็ตีหลายฮิต วางได้ห้าตัวนะครับ วางได้หลายตัวเนาะ โอเค โอเคนะครับผม มาเดี๋ยวอาตมาจะสรุปให้น้องๆฟังนะครับ ว่าสรุปแล้วเนี่ยสำหรับอาตมาแล้ว ตัวของ Evileye เนี่ยโหดไหม สำหรับตัวของอาตมานะ อาตมาคิดว่าตัวมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้าให้เลือกตามการใช้งานจริงแล้วอาตมาคิดว่าจะไปใช้ตัวอื่นจะดีกว่านะครับ อย่างเช่นถ้าเป็นธาตุน้ำอย่างเงี้ยธาตุน้ำอย่างเงี้ยก็คือรู้สึกว่าถ้ามี ฮาริเบล ก็ควรใช้ฮาริเบลดีกว่าครับ แต่ด้วยความที่มันต้องเปิดไข่หานะครับ ก็ถ้าบางคนยังไม่มีก็ ก็ใช้ตัวอื่นแทนได้ครับ แบบ พวก รีฟาที่เป็นไฮบริดเนี่ยตีบินได้นะครับ ดีกว่าตัวของ Evil Eye ครับ หรือ Metal Knight เนี่ยจบทุกปัญหาตัวเนี้ย คือ ตัวที่เล่นได้ทุกด่านจริงๆนะครับสำหรับตัว Metal Knight Evil Eye เนี่ยใช้ได้ครับผม แต่ก็ ถ้าจะให้เปิดมาแบกในช่วงแรกๆเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ ถ้าอยากจะได้ในตู้ตู้นี้นะ ผมคิดว่าตัวในตู้ของ Overlord ตัวที่คนหาก็จะเป็นแบบ ไอไอตัวไฟอะไอตัวเอลไฟเนี่ยตัวตัวเอลไฟที่มันตีบินได้ครับที่มันมีปีกตัวนั้นก็น่าหาแล้วก็ไอ ตัวของอีกตัวหนึ่งก็คือ ชื่ออะไรนะ ผู้หญิงที่เป็นนางเอกคล้ายๆนางเอกอะของ Overlord ครับผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกันนะครับ นั่นแหละครับสองตัวนี้นะผมรู้สึกว่าเป็นตัวที่น่าหา มากนะครับใน รอบนี้เนาะ สรุปแล้ว ข้อเสียของ อ่า Evil Eye เนี่ยมีอะไรบ้างครับสำหรับผมแล้วข้อเสียของ Evil Eye ก็คือจะเป็นในตัวของ อ่า damage ความเร็วการโจมตี แล้วก็วงการโจมตีนะครับ ดูไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่ damage มันก็ไม่ได้เยอะมาก แต่แลกกับ ความเร็วในการโจมตีที่ช้าระดับหนึ่ง แล้วก็วงในการโจมตีก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ผมก็เลยมองว่าตัวนี้มันไม่ค่อยโหดนะครับ แถมอีกอย่างหนึ่งมันตีบินไม่ได้ นะครับ มันเลยดูไม่ค่อยโหด นะครับผม ส่วนข้อดีของมันเนี่ย มันไม่ใช่ว่ามันมีแต่ข้อเสียนะ ตัวของ Evil Eye เนี่ยมีข้อดีคือ มันใช้เงินในการอัพตันเนี่ยน้อยมากนะครับ ใช้เพียงแค่สี่หมื่นเท่านั้นนะ ถ้าเทียบกับกัตอย่างเงี้ย กัตใช้เป็นแสนนะครับ แล้วก็ตัวของ Metal Knight เนี่ยใช้เป็นแสนแบบ เกือบสองแสนเลยนะ ใช้เยอะนะครับ Metal Knight หรือสองแสนเนี่ยผมจำไม่ได้นะ ใช้เยอะใช้เยอะ เนี่ยอย่างตัวโหดแต่ละตัวก็คือตัว meta เนี่ยใช้เงินเยอะมากครับ ตัวของ Evil Eye ใช้เพียงแค่สี่หมื่นเท่านั้นเอง แถมยังวางได้ตั้งห้าตัวเลยนะครับ Evil Eye นี่ครับ ก็จะมีข้อดีอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ มีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไง ชอบคลิปไหม หรือว่า รู้สึกว่า Evil Eye ดีหรือเปล่าเนี่ย ความคิดแต่ละคนก็ไม่ตรงกันนะครับ แต่สำหรับผมก็อย่างที่ว่าไปนั่นแหละครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะ เดี๋ยวผมก็จะไปแล้วนะ อาตมาจะไปนอนแล้วนะ โอเคครับ ก็สำหรับคนที่มาดูตอนกลางคืนก็ ราตรีสวัสดิ์ฝันดี กู๊ดไนท์นะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ ไปก่อนนะ จุ๊บจุ๊บจ้า มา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 